เพลงเมื่อกี้ที่ผ่านไปนะครับชื่อเพลงว่า เธอมีเวลาฟังแค่ไหน ที่ผ่านมาก็คือ ต้นถามทุกคนมาตลอดว่าพวกคุณมีเวลาฟังต้นแค่ไหนใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ต้นว่ามันเป็นคืนที่พิเศษมากๆก็คือต้นว่าเราจะได้มีเวลาฟังกันและกัน คืออยากจะขอฟังเสียงของทุกคนหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เดี๋ยวต้องเริ่มนะครับ
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเหลือ ว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ก็วันนี้ต้นนะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาเยือนเวที Impact Arena อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นเวทีที่ทำให้ความฝันของต้นแล้วก็เพื่อนๆอีกทั้ง24 คนเป็นความจริงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พวกเรานะคะอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า ทุกวินาที ทุกความทรงจำทุกภาพ พวกเราจะไม่มีวันลืมค่ะ
เรารู้ว่าที่เราได้มาอยู่บนคอนเสิร์ตอันยิ่งใหญ่และทรงเกียรตินี้ได้เพราะใครนะครับ ต้องขอบคุณพี่น้องๆแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมานะครับผม
ที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องขอสนับสนุน บุคคลสำคัญมากๆที่คอยให้การสนับสนุนพวกเรามา ตั้งแต่ Academy Fantasia เริ่มนะครับจนถึงวินาทีนี้ก็คือ ผู้สนับสนุนทุกท่านที่เชื่อในความฝันของพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ
ใช่แล้วครับผมก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผลิตภัณฑ์ CP เติมชีวิตที่ดีครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเซเว่นอยู่เมื่อไหร่ก็แวะมากินสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับธนาคารกรุงศรีจำกัดมหาชนครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะคะ บริษัทของคนหัวคิดทันสมัยค่ะ ค่ะ ขอปรบมือนะคะให้กับอาหารแมวมีโอ มีแมวต้องมีโอค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Wisdom Condo ใช้ชีวิตรู้คิดใช้ชีวิต Wisdom โครงการคุณภาพจากแมกโนเลียครับ
และ True Move H เครือข่ายใหม่ 3G Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย
และขอเสียงให้กับ True Vision เปิดชีวิตมุมมองใหม่เปิด True Vision
พวกเราทุกคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณ True Vision นะครับ แล้วก็รายการ Academy Fantasia นะครับ ที่ สร้างสรรค์สิ่งดีให้กับพวกเรา แล้วก็ จากคนธรรมดาได้มาล่าฝัน แล้วก็ทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณคุณครูเทรนเนอร์ทุกท่านนะคะ ที่ แม้จะเป็นศิษย์หรือว่าครูที่ออกนอกบ้านแล้ว แต่ว่าครูก็ยังให้ความรักกับพวกเราเหมือนเดิม แล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเรารักครูทุกคนมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราเป็นลูกศิษย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่ทั้งอยู่ในเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าของความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้พวกเราทั้ง 24 คน AF8 ได้มีมิตรภาพที่ดีๆ ร่วมกันนะคะ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็พวกเราอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ คอยให้ความรักแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราตั้งแต่ในบ้านมาเราก็ไม่คิดเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มันจะเกิดขึ้นได้จาก ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์นะครับยังไงพวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ แล้วก็ ตัวต้นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าต่อไป ปลายทางฝันของพวกเราจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ต้นแล้วก็เพื่อนๆขอสัญญาว่าเราจะเก็บ วินาทีนี้ไว้ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปครับ